พยากรณ์อากาศล่วงหน้า 24-29 ตุลาคม 2565 ก่อนจะไปรับชมรับฟังฝากทุกท่านกดติดตามให้หน่อยจ้าไปรับชมรับฟังข่าวกันเลยวันที่ 24-27 ตุลาคม 65 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนจากประเทศจีนปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ประกอบกับลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างกรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออกมีกำลังอ่อนลงลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอุณหภูมิสูงขึ้นกับมีหมอกบางในตอนเช้าและมีฝนเล็กน้อยบางแห่งในขณะที่ช่วงวันที่ 25-27 ตุลาคม 65 ลมตะวันออกที่พัดปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างภาคกลางตอนล่างกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกจะมีกำลังแรงขึ้นส่งผลทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่ 28-29 ตุลาคม 65 บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกรอบหนึ่งจากประเทศจีนจะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนนะคะ รวมถึงปกคลุมทะเลจีนใต้ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีฝนลดลงและมีอุณหภูมิลดลงกับมีลมแรงโดยอุณหภูมิจะเริ่มลดลงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อนส่วนภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกอุณหภูมิจะลดลงในระยะถัดไปสำหรับมรสุมที่ยังคงพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนกลางและตอนล่างตลอดช่วงทำให้ภาคใต้มีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีกำลังปานกลางโดยทะเลอันดามันคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรส่วนอ่าวไทยมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะข้อควรระวังขอให้พี่ๆน้องๆบริเวณประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงและพี่ๆน้องๆชาวภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักและฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากได้ก็ระมัดระวังกันด้วยนะถ้ามีข้อมูลอัปเดตเพิ่มเติมกี้รีบนำข่าวสารมาแจ้งมารายงานให้พี่ๆน้องๆทุกท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้ะบ๊ายบาย